สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเสาร์แรกค่ะที่ฉันได้มีโอกาสมาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนผ่านทางสถานีวิทยุค่ะก็มีหลายเรื่องเหลือเกินค่ะที่ตั้งแต่ทำงานมานะคะประมาณเดือนกว่าๆก็อยากจะกลับเรียนพี่น้องประชาชนเยอะมากค่ะในรายการนี้นะคะเราเรียกว่ารายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนค่ะเพราะว่านอกจากดิฉันเองแล้วก็จะมีรัฐมนตรีอีกหลายท่านที่จะเปลี่ยนเวียนกันมาเล่าในรายละเอียดของนโยบายที่ได้มีการดำเนินการไปให้พี่น้องประชาชนทราบนะคะ พี่น้องคะวันนี้ดิฉันอยู่ออกอากาศอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะหลังจากที่ออกอากาศเสร็จแล้วก็จะไปพูดคุยประชุม video conference ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านรัฐมนตรีที่ได้มีการสั่งการให้ลงไปค้างคืนที่จังหวัดที่มีปัญหาน้ำท่วมหนักค่ะก็ทั้งหมด12จังหวัดนะคะได้แก่เชียงใหม่เพชรบูรณ์พิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์สุพรรณบุรีชัยนาท อุทัยธานีสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีและอยุธยาค่ะ ขณะนี้นะคะพี่น้องคะหลังจากที่เราได้มีการทำงานจากในคณะรัฐบาลที่มีการแถลง นโยบายต่อรัฐสภาในวันที่ 23 สิงหาคมนี้นะคะที่ผ่านมาก็ถือว่าเดือนกว่าๆแล้วค่ะก็ดิฉันเองมีเรื่องที่จะกราบเรียนพี่น้องประชาชนเยอะค่ะแต่ก่อนที่จะเข้าไปในรายละเอียดนั้นขอถือโอกาสนี้เล่าถึงนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะวันที่ 30 กันยายนก็ถือว่าเป็นวันที่ข้าราชการทุกท่านที่ทำงานรับใช้ประเทศชาติและประชาชนนั้นเกษียณอายุครบ 60 ปีค่ะ ซึ่งก็ถือว่าทุกท่านนั้นได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วก็มีประโยชน์ต่อประเทศชาติมาโดยตลอดด้วยความเสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจต่างๆก็หวังว่าสิ่งที่ท่านได้ทำนั้นในความรู้ที่ท่านมีประสบการณ์ที่ท่านมีนั้นก็จะนำไปประโยชน์ไปใช้ในสังคมในด้านอื่นๆด้วยนะคะก็ในนามของรัฐบาลก็ถือโอกาสนี้ขอขอบคุณ ทางข้าราชการทุกท่านค่ะที่เกษียณอายุไปนะคะว่าที่ท่านทำงานรับใช้ประเทศชาตินั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะก็ขอขอบคุณและขอให้ทุกท่านนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงประสบความสำเร็จและทำงานในสิ่งที่ตนเองปรารถนาค่ะ ค่ะก็ขออนุญาตกลับมาเล่าเรื่องนะคะในเรื่องแรกนะคะก็คงจะขอว่าเรียนพี่น้องประชาชนว่าเรื่องแรกที่อยากจะขอคุยกันก็คือว่าเป็นการเริ่มงานที่สำคัญของรัฐบาลค่ะที่ในการเตรียมพร้อมค่ะในการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบวันที่5ธันวาคม2554นะคะซึ่งรัฐบาลก็ได้ตั้งคณะอำนวยการการจัดงานเฉลิมพระเกียรติขึ้นนะคะซึ่งมีดิฉันเป็นประธานค่ะแล้วก็มีคณะกรรมการซึ่งเป็นคณะอนุกรรมการทั้งหมดอีก11คณะนะคะทุกอย่างก็ได้มีการดำเนินการประชุมไปด้วยความเรียบร้อยถูกต้องตามพระราชพิธีและที่สำคัญสมพระเกียรติค่ะและในโอกาสมหามงคลนี้นะคะรัฐบาลก็ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายพระกฐินค่ะโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารนะคะณวัดอรุณราชวรารามค่ะในวันเสาร์ที่ 22 ตุลาคมนี้นะคะตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึง 1 ทุ่มตรงค่ะ และในวันที่ 18 พฤศจิกายนนะคะดิฉันก็จะไปตรวจเยี่ยมการซ้อมใหญ่ในพิธีต่างๆค่ะเพื่อให้วันที่มาถึงวันสำคัญของและวันที่ยิ่งใหญ่ของประชาชนคนไทยนั้นเป็นไปอย่างเรียบร้อยและสมพระเกียรติค่ะ พี่น้องคะก็นอกจากนี้นะคะก็คงต้องถึงเวลานั้นนะคะหลังจากที่มีงานพิธีต่างๆมีความคืบหน้าดิฉันก็คงจะมาเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบเป็นระยะนะคะ กลับมาถึงปัญหาของความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนค่ะในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมซึ่งเป็นเรื่องที่คนไทยทุกคนมีความเป็นห่วงนะคะและก็ถือว่าวันนี้สถานการณ์น้ำท่วมต่างๆนั้นหนักมากจริงๆค่ะตั้งแต่พายุโซนร้อนนกเต็นวันนี้ก็มีล่าสุดก็มีพายุเนสาดเข้ามาอีกนะคะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วค่ะน้ำท่วมขังตลอดค่ะต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าน้ำเยอะจริงๆค่ะการระบายน้ำก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยากแม้ว่าทางเจ้าหน้าที่ทุกท่านนั้นพยายามบริหารจัดการแล้วก็แน่นอนค่ะบริหารจัดการที่หนึ่งก็ไปกระทบกับที่หนึ่งเพราะว่าน้ำท่วมขังมานานหลายเดือนค่ะแต่สถานการณ์ต่างๆนั้นรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็เร่งรัดในการแก้ไขปัญหานะคะอย่างเช่นใน 12 จังหวัดนี้เดี๋ยวหลังจากที่จบรายการดิฉันก็คงจะไปหารือและพยายามที่จะช่วยกันในเรื่องของแนวทางออกนะคะและการทำงานต่างๆนั้นวันนี้นะคะเรามีการตั้งคณะทำงานที่เรียกว่าสอสนะคะก็คือศูนย์อำนวยการ ศูนย์สนับสนุนการอำนวยการและการบริหารสถานการณ์อุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มค่ะซึ่งศูนย์นี้นะคะที่เรียกว่าสอสนั้นจะทำงานร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดค่ะและ ในด้านของส่วนราชการต่างๆทุกกระทรวงค่ะโดยยึดหลักการทำงานอย่างในลักษณะของที่เรียกว่า 2B 2R จริงๆต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนค่ะว่าศูนย์นี้เป็นวอลลุ่ม 24 ชั่วโมงที่จะรับเรื่องราวปัญหาต่างๆและการทำงานภายใต้หลัก 2P 2R นั้นก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนเป็นภาษาง่ายๆว่าจริงๆแล้วเราเองมาจัดในการหาผู้รับผิดชอบเจ้าภาพในแต่ละเรื่องตั้งแต่เรื่องของการเตรียมพร้อมในการรองรับสถานการณ์จากอุทกภัยในการเตือนภัยแล้วในพื้นที่นั้นในเรื่องของการป้องกันว่าจะป้องกันอย่างไรและแก้ปัญหาอย่างไรให้รวดเร็วรวมถึงสุดท้ายค่ะเราต้องมาคุยกันด้วยเรื่องของการชดเชยเยียวยาหรือแม้กระทั่งว่าฟื้นฟูหลังน้ำลดว่าเราจะทำอย่างไรให้สภาพพื้นที่ต่างๆในชุมชนนั้นกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้อย่างรวดเร็วได้อย่างไรนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่เราเองนะคะต้องกลับเรียนว่าระหว่างทางนั้นก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีค่ะจากทุกกระทรวงรวมถึงทางกองทัพบกทางทหารตำรวจนะคะให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะวันนี้เราระดมสภากำลังของทุกหน่วยงานเพื่อมาแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนค่ะดิฉันก็ขออนุญาตกราบเรียนว่าสิ่งที่เราได้ทำทั้งหมดในเรื่องของเกี่ยวกับน้ำท่วมนั้นทำอะไรบ้างนะคะตั้งแต่ในเรื่องของการ อนุมัตินะคะก็ไม่ต้องห่วงนะคะเรามีการเร่งรัดการอนุมัติงบประมาณต่างๆซึ่งปกติท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะอนุมัติได้เพียง50ล้านวันนี้เราเพิ่มขยายวงเงินเป็น100ล้านและถ้ามีปัญหาก็สามารถขยายได้ทันทีค่ะเพราะว่าเราคำนึงถึงความเดือดร้อนพี่น้องเป็นหลักนะคะ พี่น้องประชาชนคะดิฉันและคณะรัฐมนตรีนะคะซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่ทรงพระราชทานแนวทางในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมค่ะซึ่งดิฉันก็ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะและในโอกาสที่ดิฉันเองก็ได้มีโอกาสได้ที่พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ดิฉันเข้าเฝ้าส่วนพระองค์นั้นทรงพระราชทานกำลังใจและให้แนวทางในการแก้ไขให้ปัญหาให้ดิฉันและคณะรัฐมนตรีก็ได้น้อมนำกระแสพระราชดำรัสนั้นอย่างเช่นในเรื่องของการผันน้ำค่ะมาใช้เป็นแนวทางนะคะก็ได้มอบหมายให้ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นระดมเรือ30ลำค่ะจากทุกหน่วยงานก็ไปทำการปั่นกระแสน้ำเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลทั้งหมด7จุดนะคะอย่างที่พี่น้องประชาชนได้เห็นตามภาพข่าวแล้วนะคะอย่างเช่นที่คลองลัดโพเป็นต้นนะคะและวันนี้เราก็จะมาดูวันพรุ่งนี้ดิฉันก็จะไปดูในส่วนของ แถวบางชมศรีด้วยนะคะเพื่อที่จะดูว่าจะทำอย่างไรในการที่จะชะลอน้ำค่ะเพราะว่าเห็นแล้วค่ะว่าปัญหาน้ำต่างๆนั้นท่วมทะลักเข้าสู่พี่น้องจังหวัดลพบุรีค่ะเป็นห่วงจริงๆค่ะพี่น้องค่ะนะคะและนอกจากนั้นนะคะในเรื่องของการทำงานนั้นดิฉันก็ได้สั่งการให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนั้น ดูในส่วนของการขุดลอกคูคลองเพิ่มร่วมกับทางด้านของฝ่ายทหารด้วยนะคะเพื่อที่จะทำให้ทำอย่างไรนั้นให้น้ำระบายในจังหวัดเพื่อไม่เกิดการท่วมขังค่ะ สุดท้ายค่ะวันนี้เราแก้ปัญหาสิ่งที่เป็นปัญหาเร่งด่วนแต่ต้องไม่ลืมในการที่จะดูแลปัญหาระยะกลางและระยะยาวว่าเพื่อให้ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหานี้ซ้ำเข้าไปค่ะต้องกราบเรียนว่าวันนี้ปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นนั้นเป็นปัญหาทางด้านของสภาพภูมิประเทศโดยรวมและต้องมีการจัดการในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำอย่างมีระบบทั้งประเทศค่ะต้องกราบเรียนว่าต้องทั้งประเทศเพราะว่าเรามองแค่จังหวัดเดียวไม่พอแล้วเพราะการแก้ปัญหาหนึ่งจังหวัดก็อาจจะมีผลกระทบในอีกหนึ่งจังหวัดค่ะก็เลยมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะคะซึ่งเป็นคณะกรรมการที่เราเรียกว่าจะเป็นคณะกรรมการที่จะอำนวยการในการทำงานในการที่จะพิจารณาบริหารอย่างถาวรนะคะเรียกว่าคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำแก้ปัญหาอุทกภัยดินโคลนถล่มและภัยแล้งค่ะซึ่งรองนายกรัฐมนตรียงยุทธวิชัยดิษฐก็จะเป็นประธานซึ่งดิฉันก็จะเข้าไปทำงานด้วยนะคะในคณะกรรมการชุดนี้นะคะเราได้มีการเชิญผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องน้ำค่ะซึ่งเราจะเริ่มทำงานกันและก็คงจะขออนุญาตเชิญชวนทุกภาคส่วนนะคะที่มีความรู้เรื่องน้ำมาช่วยกันคิดค่ะเพราะปัญหานี้เป็นวาระแห่งชาติจริงๆค่ะซึ่งเราจะดูตั้งแต่เรื่องของระบบการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบป้องกันภัยซึ่งต้องมีการเตือนภัยเพราะในหลายๆพื้นที่นั้นระบบการเตือนภัยนั้นก็ยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะรวมถึงระบบการชะลอน้ำตามแนวพระราชดำริตั้งแต่เรื่องของการ มองเรื่องของการปลูกป่านะคะหรือการปลูกหญ้าแพรกเพื่อชะลอน้ำในส่วนของการไหลของน้ำนะคะหรือการทำแก้มลิงโครงการแก้มลิงในการรองรับดังนั้นคณะกรรมการชุดนี้ก็จะนำแนวคิดทั้งหมดจากนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของ 25 ลุ่มน้ำนะคะเรื่องของโครงการพระราชดำริความต้องการของผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง3ส่วนเลยค่ะมาบูรณาการกันแล้วมาเขียนเป็น master plan ของประเทศค่ะเราจะได้ถึงเวลาแล้วค่ะที่จะลงมือเตรียมการสำหรับระยะกลางและระยะยาวของประเทศต่อไปนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะเพื่อให้แน่ใจว่าการดูแลของพี่น้องประชาชนนั้นทั่วถึงจริงๆนะคะดิฉันขออนุญาตประกาศเบอร์โทรที่จะรองรับการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงค่ะหมายเลขนะคะ1784 ค่ะซึ่งจะได้รับข้อมูลข่าวสารจากพี่น้องประชาชนค่ะต้องกราบเรียนว่าบางครั้งในกลไกของการทำงานรัฐบาลนั้นถ้าเกิดไม่ทั่วถึงนั้นก็ขอความกรุณาพี่น้องประชาชนช่วยติดต่อแจ้งเราด้วยแต่เราเองก็จะสั่งการดิฉันก็ได้สั่งการย้ำทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดทางนายอำเภอหรือกำนันในการลงพื้นที่ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงค่ะ